ในกล่องนี้จะมีรหัสนะคะ แต่ละคนได้รหัสไม่เหมือนกันนะคะ รหัสจะอยู่ด้านในของกระเป๋าสตางค์นะคะ เดี๋ยวพิมขออนุญาตให้ดูนะคะ ซึ่งจะมีความหมายที่แตกต่างกันค่ะ แต่ละคนจะได้ตัวเลขไม่เหมือนกันนำไปใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้จะเป็นรุ่นพระพิฆเนศค่ะ ลงทองทั้งด้านในและด้านนอกของกระเป๋าสตางค์นะคะ มีเลข หนึ่งห้าเก้าเก้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเก้า และเลข สี่สองแปดเก้าหกสามเก้าห้า รุ่นนี้ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ใส่ธนบัตรได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับนะคะ เป็นแบงค์ละ หนึ่งพัน ได้เลย ช่องใส่เงินเหรียญจะอยู่ตรงกลางนะคะ เป็นรูปแบบซิปด้านข้างมีช่องใส่บัตรทั้งสองฝั่ง และใส่เอกสารได้นะคะ ซึ่งใส่เอกสารได้ทั้งด้านนอกและด้านในของกระเป๋าสตางค์ ลงทองทั้งด้านนอกด้านในพิงขออนุญาตจับให้ดูนะคะ ลงลึกลงไปที่ผิวของกระเป๋าสตางค์เลยค่ะ เป็นหนังพาด้าลายสเฟียโนนะคะ กันรอยขีดข่วนกันน้ำได้ หางซิปยิงเลเซอร์เป็น แปด Infinity ค่ะ รุ่นนี้จะมีความยาว เจ็ด นิ้วครึ่ง ความกว้างของเขา สี่ นิ้วนะคะ อ๋อ ลืมบอกค่ะ จะมีวิธีการใช้จัดส่งไปพร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ